กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายผู้หนึ่งที่เขาได้หายจากการทำคลิปใน YouTube หายไปประมาณ กี่เดือนวะ ไม่รู้ เขาได้กลับมาอีกครั้งกับการที่เขาจะมาทำคลิปใน YouTube ให้ท่าน พี่ๆน้องๆประชาชนทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราไปพบกับเขาเลย เขามีนามว่า ตู่ไป กราบสวัสดีคุณดูทุกคนนะฮะ วันนี้พบกับผม บอนทีวีดีเหมือนเดิมนะฮะวันนี้หลังจากที่เราห่างหายไม่ได้ทำคลิปประมาณ เอ่อ โอ้ น่าจะหลายเดือนนะฮะ เพราะว่ามันมีปัญหานะไมค์ผมพังด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่านั่นคือ map Roblox นะ วันนี้เราเล่น Roblox นะฮะ ซึ่ง map map นี้ผมเพิ่งเห็นนะ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือยังนะ แต่ผมเพิ่งเห็นนะนะฮะ map มีชื่อว่า Planting Simulator นะฮะ สำเนียงรัสเซียนะฮะ เออ นะ เราลองไปเล่นกันดีกว่า ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เออ แต่ก่อนอื่นแป๊บนึงนะ
次は承太郎。貴様だ。
ผมไม่รู้ว่า map นี้มันเป็นอะไรยังไงนะ เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะฮะ ให้ตายเถอะ นี่ผมไม่ได้เล่น Roblox นานแค่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เพลง เพลง เฮ้ย ปุ่มปิดเพลงอยู่ไหน อ๋อ ไม่มีปุ่ม ปุ่ม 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 ปุ่มปิดเพลงไม่มี โอเค ปิดไปเลยแล้วกันนะ โอเค มันไม่มี มัน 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 มันไม่มีปุ่มปิดเพลง ช่างมัน โอเคนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Planting Simulator ซึ่งผมไม่รู้ว่า map นี้มันมีนานหรือยังนะ ผม ไม่รู้นะ มันเล่น ไม่ ไม่ ไม่ได้เล่นนานนะ ซึ่ง เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เอ่อ top สิบ leaderboard time play ว้าว ที่หนึ่ง ว้าว ผมเป็นที่หนึ่ง top leaderboard อันนี้เป็น tier tier การปลูกนะ ยี่สิบ What is that เฮ้ย ผม ผมเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แล้วทุกคน เป็นไง โอ้โห เป็นที่หนึ่งอย่างนี้เลยเหรอ ง่ายๆอย่างนี้เลย ใช่ ที่หนึ่งง่ายๆอย่างนี้เลยครับทุกคน ผมว่าแบบนี้มันแปลกๆนะ โอเค อันนี้อะไรอะ seed เหรอ อันนี้ อัน อัน ช่วยบอกทีนี่ seed ใช่ไหม โอเค แล้ว แล้วทำไงต่อ คือ คือ คือผมต้อง ต้อง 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 ต้องวิ่งไปปลูก ปลูกพืชใช่ไหม ปลูกต้นไม้ใช่ไหม ต้นไม้ใช่ไหม ใช่ หรือเปล่า หนึ่งต้น สองต้น สามต้น อะไรไปเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย แมปอะไรเนี่ย <laughs> บอดบอดบอด bug เปล่าผมว่าบอด bug เปล่า อันนั้นอะไรอะไรอะอะไรสิบสามสิบสามทับสิบสามไปดูกันนี่มันโรงงานอะไรอะ โรงงานอะไร จุดสามจุด อุ้ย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 อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันทำอะไรได้แป๊บนึง เฮ้ยมีคนเข้าเซิร์ฟเวอร์เออมีคนเข้าเซิร์ฟเวอร์เออมีคนเข้าเซิร์ฟเวอร์ใครมา ใครมาไม่เกไม่มีสิทธิ์เกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์มาโซนนี้นะแกอย่ามาเกไม่มีสิทธิ์ใครเข้าเซิร์ฟเวอร์มา ใครเข้าเซิร์ฟเวอร์มา
แกไม่มีสิทธิ์แกเป็นใคร แกจะมาปลูกต้นไม้แข่งกับฉันไม่ได้นะ แก แกเป็นใคร แกเป็นใครฮะ แก แกเป็นใคร แกไม่มีสิทธิ์นะ <laughs> ใครเนี่ย แคนลูปซูมสิบเก้า เอ่อซื้อ seed seed มันสั่ง seed อ่ะซื้อเทียนต้นไม้พอไหมเฮ้ยพอด้วย แก แกไม่มีสิทธิ์ you know
โอ้ แกเป็นใครน่ะ ฉันคิดว่าแกคงไม่ใช่แอสตานะแอสตาผมอะไรมันแบ่งเขียว <laughs> แกแกไม่ใช่ ออกเซิร์ฟเวอร์ไปแล้ว สรุปคือมันไม่มีอะไรให้ทำนอกจากปลูกต้นไม้ใช่แล้วก็ไม่มีคนเล่น คนเล่นศูนย์คน นอกจากผมอะนะ <laughs> ผมว่าในคลิปนี้คงไม่มีอะไรละไว้เจอกันนะครับ